กราบสวัสดีครับ ผมวายควันหอม วันนี้เรามาอัปเดตโปรเจกต์ jr นะฮะ มาแล้วหลังจากที่รอคอยมานานนาน วันนี้ก็มาแล้วนะครับ วันนี้ก็มาถึงแล้ว ให้ชมกันก่อนนะ เอาแค่เสื้อไปดูกันก่อน อันนี้ผมไม่ได้ทำเองนะ อันนี้เป็นงานส่งลงกลึงนะครับ ลูก ห้าสิบเก้า มิลนะ และนี่ฝาสูบนะครับ ฝาสูบก็จะเป็นเบ้า เบ้าวัดได้ประมาณ ห้าสิบเก้า มิลหน่อยๆ ห้าสิบเก้า มิลครึ่งประมาณนี้นะครับ ก็ไม่เข้าใจทำไมไม่ควัก หกสิบเอ็ด หรือว่า หกสิบ อ่า ซีซีข้างในไม่ได้วัดนะครับ แต่ดูจากทรงก็น่าจะสักสิบ อ่า ประมาณ สิบห้า ได้มั้ง สิบห้า สิบหก ซีซีประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเบ้ามันลึกแล้วก็ใหญ่พอสมควร น่าจะประมาณเนี้ยไม่น่าทิ้งตรงนี้หรอก นี่ท่านผู้ชม ลูก vr นะครับ ส่วนข้างล่างเนี่ยเป็นสลัก เป็นสลักสูบสวมนะ นะครับ อันนี้จะใช้เป็น ใช้สลักหลักเนี่ย ตัวหลักเนี่ยเป็นของเดิม ส่วนตัวเนี่ย อ่า มันเป็น เป็นบูทกึ่งนะครับ ไม่แน่ใจว่าเอาอะไรไปกึ่ง น่าจะเอา น่าจะเอาไอ้ตัวเนี้ย บูทตัวนี้นะครับ ของ vr มากึ่งอีกทีหนึ่ง คิดอย่างนั้นนะ เพราะของ vr มาสิบหกใช่ไหม แต่ข้างในอ่ะ ข้างในมันรูประมาณนี้ เขาก็แค่กึ่ง กึ่งข้างในเนี่ย แล้วก็ตัดทิ้งนะครับ ให้มันเข้ากับสลัก สิบสี่ มิลได้ คิดว่าอย่างนั้นนะ น่าสนใจว่าเมทผมว่าจะตามลูก ห้าสิบเก้า ไว้ ดูก่อน ดูก่อน ว่าจะเอาเมทตามลูก ห้าสิบเก้า นะครับ น่าสนใจนะ แล้วก็ทำชักว่าจะใส่ข้อ jr อันนั้นไว้ก่อนนะครับ ไว้ที่หลังเอาอันนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะเอาไปขึ้นรถนะครับ ขึ้นไว้ที่รถเลย ก็เดี๋ยวเราจะรอประเก็น ประเก็นชุดบนนะฮะ ตอนนี้ประเก็นชุดบนยังไม่มา เดี๋ยวค่อยไปซื้อนะครับ เดี๋ยวจะออกไปซื้อประเก็นชุดบนแล้วก็น่าจะได้ติดเครื่องภายในวันนี้นะครับ jr ลูก ห้าสิบเก้า มิล ใครสนใจเอาเป็นแนวทางก็ได้นะ แล้วก็น่าจะเจอคำถามนะ มีคนถามอยู่นะครับว่า เอ่อ ถ้าตีปอกลูกใหญ่เนี่ย เขาจะใช้ปอกอะไร ผมไม่รู้นะว่ามันใช้ปอกอะไรมานะครับ แต่ที่ที่เดานะ ถ้าที่ให้เดานะ ไอ้ปอกตัวเนี้ยมันคือปอกรถสี่จังหวะเว้ย คือสองจังหวะตรงรุ่นน่ะมันจะไม่มีท่านผู้ชม มันจะจะหาได้ยากมากนะครับ แบบว่าถ้าเอาปอก vr มาตีสวมใช่ไหม พอดมันก็เบี้ยวอยู่ดี ก็ต้องมาแยงมาเก็บอะไรอย่างนั้น ก็ไม่แน่ใจนะ แต่อันเนี้ยผมคิดว่าอาจจะเป็นปอกสี่จังหวะ ซึ่งปอกสี่จังหวะเนี่ยมันจะเป็น เป็นกระบอกสูบโง่ๆเลยท่านผู้ชมนึกออกไหมกระบอกสูบโง่ๆที่ว่าไม่มีช่องพอดนะเนี่ย และช่องพอดนะครับ ก็มาเจาะเอาเอง เห็นไหม ดูทรงเหมือนช่องพอดมาเจาะเอาเองเนาะ นะครับ เจาะเอาเองแล้วก็ปอกก็ตีสวมไปโง่ๆแล้วแหละ แล้วก็มาเจาะมาเจาะเป็นงานที่ค่อนข้างจะละเอียดนะครับ ถ้าทำแบบนั้นนะ เพราะปอกตรงรุ่นมันไม่มีท่านผู้ชม เอาปอก vr มาใส่มันก็อาจมันต้องเหลื่อมอยู่แล้ว มันแม่งไม่อาจอะมันเหลื่อม พอนึกออกไหม พอปอกถ้าสมมติสมมตินะ เอาปอก vr มาตีสวม แล้วมันเหลื่อมแล้วเกิดพอดไม่เท่ากันตรงเนี้ย มันจะเกิดปัญหาตามมาคือความร้อนแล้วก็รอรอบแต่ถ้าถ้าเรามาเจาะพอร์ตเองอะ แน่นอนที่สุดท่านผู้ชมถ้าเราเจาะเองใช่ไหมเราจะสามารถเราเราจะเห็นเสา เสาขั้นพอร์ตตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ตรงนี้ตรงนี้ทุกช่องของเสาขั้นนะครับไม่รู้เรียกเสาขั้นหรือเรียกอะไร ช่องว่างระหว่างพอร์ตอย่างนี้เหรอ นะครับถ้ามาเจาะเองอ่ะมันน่าจะแม่นยำกว่าที่เอาปอกไปตีสวมนะแล้วผมก็คิดว่าเนี่ยคือปอกสี่จังหวะ มันใช้ด้วยกันได้ไหมผมว่ามันเหล็กเหมือนกันนะขึ้นอยู่กับเนื้องานที่ลงคือเขาหามาให้นะครับ แล้วตรงนี้เขาก็มาแต่งมาแต่งตีนปอกตรงนี้นะครับให้คล้ายคลึงกับ jr เดิมเดี๋ยวให้ดู ไอตัวนี้กูเอา เอาฝายังไม่ได้แกะฝานะครับ แอแฮมนิดนึง ตัวนี้ก็ขายนะ เสื้อตัวนี้กูขายอยู่นะเสื้อ jr ขายนะครับแต่ว่ามันมีตำหนิคือตรงตีนเสื้อตรงนี้มันไม่ค่อยจะสวยนะฮะ ส่วนลูกเนี่ยผมไม่รู้นะไม่รู้ไซส์นะครับแต่เดี๋ยวจะวัดให้ดูอีกรอบแล้วกัน ไอ้เจ้านี่ไม่ปอกนะครับ นี่ นี่กูให้ดูช่องตรงนี้มาขายของซะแล้วอ๋อพูดถึงขายของ มูเล่ดึงวาล์วมีอยู่นะจ๊ะห้าร้อยห้าสิบรวมส่งงาน ซี เอ็น ซี ที แซด อาร์ ที แซด เอ็ม ใส่ได้เลย นะครับ ได้เห็นไหม ตีนปอกตรงนี้จะเหมือนกันนะครับเนื่องจากเขาทำมา อ้าวเผื่อใครสนใจเจ้าตัวนี้นะครับ เสื้อฝาไม่มีลูกเอาไปคว้าเอา เดี๋ยวผมวัดให้วัดให้เลยเผื่อใครสนใจนะ เจ้านี่อยู่ที่ อ่าน่าจะห้าสิบห้านะ ใช่ท่านผู้ชมเกือบห้าสิบห้ามันอยู่ที่เอ่อห้าสิบสี่ หน่อยๆถ้า jr Standard ห้าสิบสี่นะครับเจ้าตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณ ตัวนี้อยู่ประมาณไซส์ห้าสิบไซส์เจ็ดสิบห้าถ้ามันเริ่มต้นที่ห้าสิบสี่นะผมจำไม่ได้ว่า jr มันเริ่มต้นที่เท่าไหร่เออน่าจะเริ่มต้นที่ห้าสิบสี่ใช่เริ่มต้นห้าสิบสี่งั้นเจ้าตัวนี้น่าจะเป็นไซส์ประมาณ ประมาณ ห้าสิบไม่เกินเจ็ดสิบห้านะครับใครสนใจไม่เอ่ยใครสนใจก็คอมเมนต์บอกมาแล้วก็เดี๋ยวจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับใต้ ใต้เอ่อใต้ลิงก์ลิงก์คลิปชั่นนะฮะเดี๋ยวทิ้งไว้ให้ ส่วนราคาเสื้อเหรอ เอาไปสามร้อยห้าสิบรวมส่งแล้วกันนะ ไม่ปอกไม่แยงนะครับสามร้อยห้าสิบรวมส่งกันไปเลย ไปเก็บไว้โลกบ้านไม่ได้ใช้ แต่บอกไว้ก่อนนะว่าตีนเสื้อมันไม่ค่อยจะสวย ใครรับราคานี้ได้ ทักแชทมาเลย นะครับแล้วก็มีกลุ่มแล้วก็ช่องช่องใหม่ของผมฝากไปติดตามด้วยแล้วกัน เดี๋ยว โม้มานานแล้ว เดี๋ยวไปซื้อของกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาประกอบ jr กันแล้วก็เดี๋ยวรอน้องเจ้าของรถเข้ามาด้วย ไป กิฟสลัก ครบ
นินมิตรถุงสิบเจ็ดบาท เนี่ยถุง
เอามาทำไมต้องสามถุงอ่ะ
ให้พี่ได้
โอ้ยมีแล้วก็โอ้ก็ไม่ถามเลย ยังกินไม่หมดเลยเพิ่งไปซื้อมาร้านเดียวกันน่ะล่ะ เออวางก่อนก็ได้เดี๋ยวไปกิน
ผมกวนนะครับเพื่อนอุ้ย
เดี๋ยวไปกินเดี๋ยวไปกินวางก่อนวางก่อน
ไปไหนดีพี่นี่นะ
เนี่ยแขวนไว้ตรงแฮนด์รถเราก็ได้คงไม่ได้ขยับไปไหนนี่
อ๋ออันนี้รถผมเองครับพี่
อ้าวเหรอ อ้าวย้ายโอนเจ้าของเหรอ
ได้ครับ
ไม่ค่อยได้ทำใช่ไหมพี่พวก
เกะกะว่ะ
jr อย่างเงี้ย
อะไรนะ
ไม่ค่อยได้ทำใช่ไหมพี่พวก jr
อืมไม่ค่อยได้ทำและอีกอย่างนี่มันเป็นตัวแปลงด้วยพวกสลักพวกบูทพวกอะไรนี่มันเยอะ
อืมอืม
งานแปลงไม่ค่อยได้รับไม่ค่อยได้ทำอ่ะ นี่เว้ยท่านผู้ชมลูกเราต้องตัดตีนด้วยนะครับตอนแรกกูก็ไม่ได้ดูมาเขาไม่ตัดตีนมาให้ ถ้าไม่ตัดตีนเนี่ยลูกแม่งลงไม่สุดเว้ยผมก็ทำการตัดนะฮะตัดไอ้ตรงมันจะมีขอบเล็กๆบ่าเล็กๆช่วงตรงนี้ไอ้ช่วงที่เราตัดไปไหนกันแล้ว อ่ะ
สบายเหรอ
มันมันขึ้นมันไปอยู่กับดินแล้วนะฮะ เอาเป็นว่าเราตัดตัดช่วงตรงเนี้ยมันจะมีช่วงขึ้นมาประมาณนี้นะครับมันจะมีเส้นเหมือนเส้นตรงเนี้ยแล้วก็มีปอกอ่ามีลูกสูบตรงเนี้ยบางๆหน่อยตัดแม่งทิ้งไปเลยนะครับแล้วก็ทำการวัด แล้วตีนเสื้อมันจะไม่ชนก้าน
พี่วายเจอละ
ฮะอ๋อเออเออดีมากดีมาก นี่นะครับมันจะอยู่เนี่ยมันอยู่ช่วงๆตรงเนี้ย นี่ท่านผู้ชมมันอยู่ช่วงแบบนี้ตัดแม่งทิ้งไปเลยนะฮะอันนี้ ไม่งั้นลูกมันชนก้านนะครับแล้วแม่งก็ชนชนไอ้ตรงนี้เนี่ยชนชนอ่างแข้งตรงเนี้ย ตอนนี้ไม่ชนแล้วนะครับทำการตัดข้างหน้าตรงนี้ ข้างหน้าช่วงไอเสียนะตัดให้สูง ให้สูงกว่าตัวข้างหลังนะเพราะข้างหลังเนี่ยมันไม่ชนก้านละ แม่งชนทั้งหน้าทั้งหลังเลยหาเพิ่งรู้ นี่ว่าท่านผู้ชมวิธีใส่ ใส่สลักที่เป็นชักนะครับ ไม่ใช่ชักเป็นไอ้สลักสวมนะฮะบูทสวมเนี่ย ให้ใส่บูทเข้าไปก่อนฝั่งนะแล้วก็ล็อกกิ๊บ แล้วก็ใส่แบบนี้ แล้วก็ยัดเข้าไป อ๋ออย่าลืมเจียประเก็นนะครับ เจียประเก็นให้มันได้ห้าสิบเก้ามิลได้เกินก็ได้กูก็ได้เกิน ออกไหม อ๋อโอเค โอ้
ไม่ออกสักตัวเลย
ไอ้นี่ไงไอ้ไอ้ตัวหกเหลี่ยมขันดิ ขันแนวยาวดิ เนี่ยเอาแนวสูงทิ่มเข้าไป นั่นแหละทิ่มเข้าไปแล้วหมุนได้ไหม
มันแน่นนะ
อ่า ลองกดคันสตาร์ทดิ เออลงแล้วลงแล้ว กดแรงๆนะ ไม่มีเสียงเว้ยอ่ะนะ เยี่ยม ตามนั้นแหละพอละ